ก็มีถ่ายคุณวราวุธไม่เห็นถามคุณวราวุธเลยไม่ได้คู่เลยภาพรวมไปเสียตรงไหนอะตังค์เยอะ แล้วมันก็มีถ่ายคุณวราวุธไม่เห็นถามคุณวราวุธเลย
คะ ถามเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วล่าสุดนี้มันแบบมีเปิดภาพมาเป็นถ่ายรูปคู่กับพี่
ทำแล้วค่ะ
อะไรไม่ได้คู่เลยภาพรวมคือผมเป็นคนที่
ธรรมนัส
รู้จักคนเยอะแล้วก็คนก็อยากรู้จักเราเยอะ
อืม
ถ้ารู้จักก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
แต่ถ้าภาพถ่ายเนี่ยแสดงว่าเขามาถ่ายตอนไหนนี่ เราไม่รู้เลยว่าเขาคือเสี่ยแป้ง
ไม่รู้ครับไม่รู้ไปเสียตรงไหนอะ ตังค์เยอะ
<laughs>